ให้เฮานี่บ่ลอง
เออแล้วมึงแหละมึงก็เป็นหลานลองมึง
เจ้าก็ย้านเลา เลาสิบ่เลาสิบ่โวยวายหายซะบ่
บ่ว่าลงเบื่อมากบ่เห็นลูกเขาอยู่
อืม
สงสัย
เออเดี๋ยวเราสิเดี๋ยวเดี๋ยวเราสิซิมถามเพิ่นอยู่เราสิซิเราสิซิมถามเพิ่น
เอามาสิย่าง เรื่องมาบอกเอาอีกแล้ว
อ่า
สิถามว่าพ่อเฒ่า
บอกอยู่ว่าเว้นเลย
อย่าคือบ่ได้หลับเนาะมึนตาไปมึนตามา
เป็นตานอน หารับไปหาช่วยนั่นแหละ
แล้วนุ่งเสื้อหายบ่ให้นุ่ง ปากหน้าเสร็จหายบ่ให้เสร็จ
ร้อนบ่จักเดะ
หนาว
หน้าบ่ได้อาบ
หนาวยังมาเฉียดเนาะเฉียดหนาวหนาว
บ่ให้เสร็จ กระเป๋าเมื่อเลย
บ่ว่าบ่ให้ใส่เสื้อนะเจ้าว่าร้อนบ่จักมันมัดบ่จักเดะ
มันหมุนมาแล้วหน้าบ่ได้อาบ
ถึงน้ำไม่ได้ได้หนาว
ว่า
ร้อนหนาวหนาวก็ว่าแม่นบ่ครับ มันจะนอนร้อนหนาวหนาวนั่นแหละแล้วก็นุ่งเสื้อก็บ่ได้ผ้าน้ำอุ่นบ่ได้
วานนี่เอาเกือบลงพากันปั๊มเอาขึ้นรถสิย่างเมื่อได้ชูบ้านนี่นะ
โอ้ย่างได้ผัวว่านนี่
โอ้ยเขาขออีกภาษีกับขอประกอดปั๊มเอาหมอจอย สิมือ
อืม
เมื่อวานนี่
อืม
มีปั๊มมาแล้วก็เอาขึ้นรถ ปั๊มมาแล้วก็ขึ้นรถ บ้านเลยถูกแก้วมา หึ บ้านเลยถูกแก้ว ทางพูนทางงานที่สว่างน้ำโมงทางเมืองแต่ทอง
เฮ็ดงานพอสมองบ่ฮอดบ้านเนาะ
โอ้ยสามสามสิบสี่สิบนาทีก็ฮอด
อืม
ว่าซุ่มในเมื่อวานว่าสิมาหอดปั๊มบ่ได้หอดจำปล่อยภาษีน่ะกลับขึ้นมา มันเปลี่ยนหมอปลาเมื่อ
มีจักว่า
ขี่รถจักรขึ้นมาบ่
ขี่รถจักรขึ้นมาปัดรถจักรหมอปลาตีหนามันถูด
บ่ได้ป้าเมื่อต่ออีก
เออปลาเมื่อต่อนะเพิ่นสิไปสอบ
เฮาโทรว่าอั่น
มันเปลืองน้ำมันว่าจ้ะ
อันพ่อเฒ่าออกเจ้าอยู่ทางใดออกมารับแหน่อยู่หน้าอันอันโรงบาลนี่โอ้ยเพิ่นน่ะมาแล้วเพิ่นน่ะ ก็ไปโลดได้นางเพิ่นน่ะโอ้ย <laughs> คือบ่ท่าเมือนำกันน่ะ เมื่อไวว่า
ซื้อไปแล้ว
เขายัง
หึ
กินข้าวบ่เนาะ
เอาเนี่ยเอาขึ้น
กินบ่
ไปจ้ะ
ทำอะไรได้
กินข้าวกินน้ำ
นี่ขอครับ
จับกล่องใช่ไหม อืม จะเป็นบ่ เออจับไปยืดจับไปสิเด้อ ใช้แขวมึงถือมานำเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ ถิ่มแขว
นี่แหละครับ
กินขนมน้ำมันกินเนาะ นี่ไงช่วยมันมาอยู่จะบ่
อยากอยู่นอกพูนบ่ มันก็พูด เออ
อืม
กินแล้ว เห็นโตแล้ว
กินแล้วเนี่ย
กินอันนี้นะกินกันเลย ไปกินกับลูกเลย
กินข้าวแล้วลูก
อืม
กินอะไร
กินกับปิ้งไก่
กินก็กินแล้ว
กินมึงนะฮะ
กินแล้วแล้วนี่นะ
อืม บ่วงมาแน่
แล้ว
นี่จ้าบ่วง
บ่วงบ่วง
นี่บ่วง
เอามือมาอีกพ่อ ใส่ดอกแก้วนะ น้ำปลาบ่
ก่อนปลาตรงไหนใส่
น้ำใส่
เห็นอยู่บ่ผู้ถ่ายให้ไปซุยนี่เออเนาะเก่งอยู่ซะเนาะโอ้ได้ยอดอยู่ซะนะ ได้ยอดสะพานอยู่ซะนะ
เนี่ย
เลี้ยงแล้วประมาณเก้าน้อย
ต้นไม้มึงอะ แซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่ กินละลายกันแซ่บนะ
เมื่อพออยู่กับไผ
นี่เด้ อันเอื้อยนี่เด้ใช่น่ะพ่อไอ้พ่อชีอันพ่อประกอบเด้
บ่ต้องเมื่อ
ยังให้ลูกเมื่อเซ็งไว้ก่อน
บ่
อืมบ่เมื่อแล้วก็บ่เมื่อ
เฮ็ด ก็มาดอกเซ็งแล้ว
ว่ามันเข้าใจเลยนะ
บ่เมื่อบ่เมื่อ
ห่วย
อืม อย่าปากดังหลายหลายคนบ่เฒ่า
ว่าว่าบ่เมื่อก็ยังอยากให้เมื่อ
ใช่พี่น้อง เหลือผู้เดียว พอว่าคันเมื่อกูก็นอนบ่หลับอีกแล้วว่าซั่น <laughs> เฮ็ดก็บาป มีลูกอยู่นำแล้วก็มีแฮงพี่น้องเอ้ย กินมันเบิดเด้อข้าวนะ อันนั้นอิหยังซะต้มจืดบ่หรือต้มอิหยัง
พัดเด้
อืม
กับข้าวหุง อันน่ะ
ก็สิคนหลายแหน่เนาะพี่น้องเพราะว่าบ่ได้อยู่ห้องพิเศษอยู่ห้องรวมห้องธรรมดา ที่บ่ได้ขึ้นอยู่ห้องพิเศษก็ญ้อนว่ามันบ่มีบ่มีงบบ่มีอันนั้นแหละพี่น้องก็เลยอยู่นี่ไปบ่จักค่ายมค่ายาเนาะพี่น้อง เลยอยู่ห้องรวมกันอันนี้สิเป็นบ่อนรวมเนาะพี่น้องห้องฟรีบ่ได้เสียอิหยังแต่ว่าเสียค่ายมค่ายาคันเราขึ้นไปอยู่ห้องอันนั้นบัด ขัวดักแด้บ่ กินบ่ขัวดักแด้ บ่กิน ไข่ปรุงได้กินบ่
มาบ่กินกัน
บ่กิน อืมกินกินข้าวนั่นแหละให้มันเบิด จั่งมีแรง
ข้าวอีก เราเคยกินมันแห้งเนาะ
อืม
จังบ่เมื่อยเฮา
อืมกินแซ่บอยู่หั้นเด้ อือบ่ได้เมือดอกพอดีสิโวยวายขึ้นบักใหญ่
ไปดี มาเด้อพี่น้องกินข้าว
<laughs>
เออ
เลย
อาหารซุเพิ่น
ข้าวยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย อาหารปิ้งแบ่ <laughs>
มีไส้ห่ออันบักถั่วแน่พ่อเฒ่า
หาย
เด้นี่ไส้มันนี่
อืม ผักนั่น
บ่ให้เมือดอกเอื้อยเว้าค่อยๆก็ สิโวยวายล่ะ
เมื่อนะอย่าไปเดี๋ยวสิเอาเมื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมือ
เออ
บ่ได้นอนแล้วมื้อแลง
ฮ้องหาเบิดคืน
โอ้ ได้เลยให้บอกว่า
เธอเธอสิแพงลูกซะแรงอะเนาะเรามีลูกสองคนผู้หนึ่งผัดตายตกน้ำมาเด้พี่น้อง หลุดลื่นกันผู้หญิงผัดตายตกน้ำบัดทีนี้ มาบ่สำบายนี่เธอก็ฮ้วย ห่วงลูกถนัดเลยบัดนี้จนบ่อยากให้ไปไส
อืม
คันโตเมือพ่อสิอยู่กับไผเธอว่า พ่อได้สินอนหลับเธอว่า
หอดแม่มันก็แม่
คิดฮอดแม่ก็บ่แรง
อืม
แม่บ่ได้ขึ้นมาบ่ซะแม่ว่าแนวใดซะ
ขึ้นมา
แม่บ่ได้มาบ่มีเงินมา
บ่มีเงินค่ารถมา
อืม
โอ้ย
บ่ทันได้พอเดือนไปทำงาน
มันได้คนเดียว
โอ้ยสำพอ ลงไปทำงานอยู่กรุงเทพบ่ทันได้พอเดือนเนาะก็บ่มีแล้วเงินค่ารถขึ้นมา เอ้ามีแต่ทางบ้านเราเบิ่งกันนะเบิดเท่านั้นแหละ
อืม
ทางนั้นก็ให้เพิ่นเก็บเงินซะก่อน
อืม
ขึ้นมาก็เว้าพื้นก็เยียวยาทางจิตจิตใจเนาะแต่ว่าโรคร้ายก็ยังอยู่คือเก่า
อืม
ก็แหละยังไคแหน่ยังมีบักน้อยนี่มันก็ขึ้นมานำอือ
อืม
พอบ่โวยวายปานใด
รถไปจอดอยู่ข้าง
พู้จอดอยู่พู้ดูพู้
รถได้แล้วเนี่ย
ให้แซ่บคือกินอยู่เรือนก็บ่แซ่บอีกแล้วเนาะพ่อเฒ่า <laughs>
ต้มกินอาหารดีๆ
อืม กลับลงเมื่อล่ะพี่น้องเอ้ยตะกี้ว่าอาจสิเพิ่นสิฝากอันลูกเพิ่นลงมานำอันเจ๊หนวดว่าให้เอาอันลูกชายน่ะลงมานำลูกชายผู้น้อยน่ะมื้ออื่นเซ็งพ่อบ่ให้เอามาพี่น้องคันบ่มีลูกแหละนอนบ่หลับตื่นขึ้นมาก็เอิ้นหาแต่ลูกว่าซั่นนี่ก็เลาบ่ให้เอามาพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้เอาลงมามื้ออื่นมันผัดเซ็งบักน้อยๆน่ะก็ <laughs> อีน้อยๆไอ้เด้ซั่นน่ะ <laughs> เอฟ ซี อันเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นห่วงเนาะพี่น้องบ่ให้อันพาน้องยูกิไปโรงพยาบาลขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องมันมันบ่มีผู้เอาให้มื้อนี้มีแต่แม่ยายเงิงเลาอยู่เรือนพ่อใหญ่พามก็เมื่อเฮ็ดวัดนำเขาเจ้าเขาเจ้าเฮ็ดวัดพระคุณเลาก็อันพ่อครูมาแต่เมืองไทยเด้พี่น้องพ่อครูมาแต่เมืองไทยแหละคันเพิ่นมาแจกเครื่องแจกของเนาะอันออกต้นญาติโยมแม่ออกหรือว่าแม่ออกในบ้านน่ะก็ต้องลงไปเนาะพี่น้องลงไปเต้าไปโฮมกันหั้นแหละไปต้อนรับเพิ่นเพิ่นก็ยากเวียกเนาะพี่น้องก็เลยบ่ได้ลงมาเอาให้เฮาก็เลยจำเป็นต้องเอามานำขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เป็นห่วงเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆนะอีหล่าอีหล่าขี้ดื้ออีหล่าปีนกำลังเดินทางลงเมื่อพี่น้องเอ้ยลูกกินข้าวนั่นแหละคนป่วยกันเนี่ยยังสะลึมสะลืออยู่นะพี่น้องเอ้ยแบบบ่รู้เรื่องยังสะลึมสะลืออยู่หาก็มาถามลูกมื้อนี้ว่ากูมานอนโรงหมอจักคืนแล้วว่าซั่นลูกหาก็มานอนได้สองคืนผู้น้อยๆเนาะ <laughs> คนขี้ดื้ออ่ะพี่น้องเอ้ยลาคลิปก่อนเด้อทุกคนสบายดีพี่น้อง